สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวย เล่นทั้งวันนะคะ พวกหวยหุ้นหวยอะไรเนาะสำหรับท่านที่ยังไม่มีแนวทางโหวันนี้สำหรับหุ้นนะคะห้าหกถือว่ามายับเลยค่ะสี่ยังไม่เท่าไหร่นะคะสี่ยังไม่เท่าไหร่โอ้แอดรู้สึกว่าห้าหกจะมาเกือบทุกหุ้นเลยนะคะแต่ว่าตัวประกบเราก็มันมา มันตัวประกบมาต่ำเกินเนาะมาหนึ่งมาสองมาสามนะคะ ประมาณนี้ก็ แต่ก็ถือว่ามาโหดมากนะคะห้าวันนี้นะคะ ดูห้ากับหกสินั่น แค่แอดเอาคร่าวๆนะคะ รวมทั้ง ฮานอยด้วยนะคะ พวก นอยอื่นๆก็ห้าหกเต็มเลยนะคะ ยกเว้นสองสามนอยนี้นะคะ ยกเว้น ยกเว้นสองนอยเนาะที่ไม่มีสี่ไม่มีห้าไม่มีหกนะคะ เอามาดูกันนะคะ แอดสรุปคร่าวๆให้นะคะ ทุกคนกลัวทุกคนยังไม่มีแนวทางกันเนาะจะได้เอาไปพินิจพิจารณากันดูนะคะ ก็ แนวทางแอดก็บอกแล้วเนาะมีเข้ามีหลุดนะคะ ก็เอาไปพิจารณากันดูก่อนนะคะ ถ้าชอบก็ถึง จัดนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ดูเป็นแนวทางนั่นแหละค่ะ โอ้แต่สี่ห้าหกห้าหกเดินดีมากค่ะวันนี้ ห้าหกโอ้ไม่ใช่จะเป็นลาวพัฒนาเพราะสี่ห้าหกหุ้นหุ้นหุ้นทั้งนั้นเลยนะคะ ส่วนมากจะเป็นหุ้นนะคะ ร้อนห้าสามห้าหนึ่ง ห้าสามโอ้ยห้าสามหวานเจี๊ยบเลยวันนี้ห้าสาม เอามาดูกันนะคะสามตัวนะคะ เราวินแตกสิบห้ากระดานเลยนะคะ วินแตกสามตัวนะคะ สุดยอดมากห้าร้อยก็มา เก้าร้อยก็มาโจรทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ห้าหนึ่งเนี่ย พวกนี้มันมาตัวต่ำนะคะ มันรันตัวต่ำ โอ้แต่ห้าสามมาโหดเนาะ ใครหมานใครเฮงใครปังแอดดีใจด้วยนะคะ เมื่อคืนดาวีเราก็ไม่เด้งนะคะ ดาวีไม่เด้ง ดาวีช่วงนี้ก็ไม่ค่อยน่ารักนะคะ แอดก็สรุปคร่าวๆให้นะคะ สรุปคร่าวๆ เอ่อดาวโปกใครที่จะไปด้วยก็พิจารณาหน่อยนะคะ เมื่อวันศุกร์ก็ตายค่ะโอ้ ห่วยว่ามันแอดถือตรงไปหาหกขึ้นหวนบ้าง ทุกคนก็ดูนะคะ แอดคร่าวๆให้ดูนี่นะคะ วินที่จับให้นี่เห็นไหมมานอยกิจ กระดานนี้มานอยกิจนอยพิเศษเนี่ยค่ะแปดห้าหนึ่งแอดว่าและแปดห้าหนึ่งมันอยู่กระดานไหนวะ มันอยู่บินไหนมันอยู่อันไหนแอดว่าแอดคุ้นมากค่ะแปดห้าหนึ่งแต่ทำไมถึง ในในสูตรของฮานอยถึงไม่แตกสามตัวนะคะโอ้หาบินเสนัน นี่นะคะแปดห้าหนึ่งนะคะ ในตารางนะคะแตกสองนอยเลยนะคะนอยจิตแล้วก็ แปดห้าหนึ่งนี่นอยพิเศษนะคะ พวกนี้เป็นไต้หวันเนาะ อังบายนี่ค่ะอังบ่ายอังบ่ายนี่มัน สี่หกศูนย์บ่ฮึ นี่นะคะพวกนี้แอดก็มาวินให้ดูค่ะนี่แหละค่ะตัววินในตารางเอาเอาพวกนี้นะคะไปวินสามตัวนะคะอาจจะไม่ได้เข้าทุกกระดานนะคะ ก็มาสรุปคร่าวๆให้เนาะใครที่ยังไม่มีแนวทางก็ลองมาพิจารณาสูตรนี้ดูนะคะไปได้หมดนะคะสากกระเบือยันเรือรบนะคะใครชอบสูตรนี้ก็ไปสูตรนี้บางทีสูตรฮานอยก็ปังดีค่ะเอาสูตรนอยมาเล่นก็ได้ค่ะสลับสับเปลี่ยนกันนะคะแล้วแต่ใครจะชอบสูตรไหนนะคะแอดก็ลงให้ดูเป็นแนวทางเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะแอดก็ ขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำสูตรหวยออกมาอีกนะคะ พูดซะน่าสงสารเลย อ๋อจะได้มีกำลังใจทำให้ทุกคนดูไง แอดก็อยากมีโมเมนต์นี้ <laughs> ก็ขอให้ปังๆเด้อก็ขอบคุณทุกคนละค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ก็ขอให้เป็นแนวทางที่ดีแล้วกันเนาะเอาไปจับเอาไป mix and match กับของตัวเองดูค่ะทุกคนเพราะว่าแอดก็ทำเพียงตามสูตรนะคะแอดไม่รู้ว่าหวยจะออกอะไรค่ะ สีหน้ากระดาษ เอ สี่ เหมือนกันค่ะสากกระเบือยันเรือรบนะคะแอดก็ดักไว้หมดนะคะ ได้รอบละนิดรอบละหน่อยค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ได้เยอะนะคะเพราะว่ามันซื้อเยอะค่ะ ทุกคนก็ไปพิจารณากันดูเนาะใครเผื่อบางท่าน แม่นๆจับไปตัวเดียวเลยป้าแตกสามตัวตารางนี่สำคัญเลยนะคะตารางนี่สำคัญเลยตัวสำคัญเลยตารางบางท่านที่อยากได้สามตัวนะคะ บางทีแอดก็จับไม่ได้ค่ะตาลาย มาดูนะคะเด่นหนึ่งสองสามนะคะเด่นหนึ่งสองสามโอ้ทำไมแอดเขียนเด่นว่าจะเขียนวิ่งลูดนะคะเออนี่แหละอันเดียวกันนั่นแหละค่ะ เด่นหนึ่งสองสามนะคะของเล่นทั้งวันนะคะเล่นทั้งวันทำไมถึงลงต่ำก็ไม่รู้นะคะวันนี้ แต่ว่าตัวประกบมาสูงนะคะถ้าหนึ่งสองสามไปไม่ได้เอาหกเจ็ดแปดขึ้นนะคะทุกคน หนึ่งสองสามนะคะตัวเจาะให้ไปที่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะคะสองหกสองเจ็ดสองแปดสามหกสามเจ็ดแล้วก็สามแปดนะคะอันนี้เป็นตัว เจาะนะคะก็กลับหัวเป็นหนึ่งเก้า สองเก้านะคะแล้วก็สามเก้าพวกนี้ก็เป็นตัวที่แอดแปลงออกมาให้ทุกคนดูนะคะว่านี่ค่ะหนึ่งเก้าหกนะคะมันแปลงออกมาได้อย่างนี้นะคะนี่หนึ่งหกเก้า หนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งเก้า เก้าเก้าหนึ่ง หกหกหนึ่งเผื่อใครมีเผื่อใครมีเลขชอบก็ลองแปลงดูค่ะสองนะคะเอาสองว่าสันสองหกเก้านะคะนี่สองหกเก้ามันแปลงได้เป็นสองหกหก สองเก้าเก้า สองสองเก้า สองสองหกนะคะสามหกเก้านะคะนี่สามหกเก้านะคะก็แปลงได้เป็นสามหกหก สามเก้าเก้า สามสามหก สามสามเก้าพวกหุ้นน่ะออกดีค่ะพวกหุ้นน่ะออกดีดีพวกอย่างเงี้ยค่ะหามหามอะไรเนี่ยออกออกบ่อยมากบางทีก็กลับหัวหกเก้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามหกเก้านี่ก็มาบ่อยนะคะวันนี้อุ้ยวันนี้แอดไม่ได้เอาสามหกขึ้นตารางเนาะค่ะ ขึ้นเลขชุดเพราะว่าพื้นที่ไม่พอเนาะ มันต้องเน้นตัวหลักของในเลขตารางเนี่ยค่ะแต่บางทีแอดก็ลั้นสูตรนะคะเอาขึ้นให้ทุกคนดันมาในตารางคราวนี้ เอามาดูกันนะคะไอ้ ในตารางนะคะในตารางมีหนึ่งสามเจ็ดนะคะหนึ่งสามเจ็ด สองเก้าหกแปดนะคะของพรุ่งนี้เนาะหนึ่งสามเจ็ด สองหกเก้าแปดนะคะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองแปด หนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งเจ็ดแปด หกสองสาม หกสองแปด หกเจ็ดสามแล้วก็หกเจ็ดแปดนะคะอันนี้เป็น เอ่ม เป็นตัวในตารางนะคะเป็นตัวในตารางแปดชุดที่สูตรให้นะคะตัวแปดชุดที่สูตรให้ก็คือปากกาสีดำนะคะแอดก็แปลงศูนย์เป็นหนึ่งให้นะคะแปลงศูนย์ ศูนย์ ศูนย์เป็นหนึ่งให้กับหัวเก้ากับหกให้นะคะโอ้หกเจ็ดสาม โอ้ไม่ใช่พรุ่งนี้เลขทูบจะมาแล้วเหรอ เอ้า อ๋อพรุ่งนี้ไม่ใช่หวยไทยออกไม่ใช่นะคะ ก็วันหวยไทยออกก็อย่าลืมจับตามองสูตรนี้นะคะทุกคนแตกทุกรอบเลยทุกทุกหวยนะคะแต่พอบอกทีไรไม่เข้าทุกทีเนาะ หนึ่งแทนค่าเป็นศูนย์ก็จะเป็นหนึ่งเจ็ดสาม ศูนย์เจ็ดสามนะคะหนึ่งสองแปด ศูนย์สองแปด หนึ่งสองสาม ศูนย์สองสามนะคะอันนี้แอดก็เอาขึ้นเป็นเลขชุดให้นะคะแล้วแอดก็ยึดตัวหลักแอดกลับคืนมานะคะหนึ่งสามเนี่ยพวกนี้แอดยึดตัวหลักแอดกลับคืนมานะคะไม่รู้ครบไหมนะคะ ก็ถ้ามันไปต่อไม่ได้หรือว่ามีตัวไหนรันนะคะถ้ามีตัวไหนเดินดีก็เอาตัวที่ใช้งานไม่ได้ออกได้เลยทุกคนแล้วก็เอาตัวที่ มันเดินดีเข้าไปนะคะมันก็คงจะเดินดีอย่างนั้นแหละออกทั้งวี่ทั้งวันละค่ะถ้าเป็นหุ้นนะคะ ส่วนมากพวกนี้จะเข้าหุ้นนะคะพวกเลขชุดนะคะ เข้าหุ้นเข้าตัวรูดวันนี้ถือว่าตัวสุดท้ายมาดีเอาเอาอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ถือว่าถ้าใครจะรูดเนาะสมมุติเนาะหกวันนี้หกถือว่าเดินดีอยู่นะคะห้าหก โอ้แอดไม่กล้าการันตีอีกแล้วเหมือนฮานอยนะคะพอเราให้ตัวสุดท้ายมันไปหนึ่งตัวหน้านะคะ พอแอดไม่ให้มันก็ออกตัวสุดท้าย มึนกับสูตรตัวเองนะคะมาดูดาวีนะคะดาวีคืนนี้แอดตามหกศูนย์นะคะแอดตามหกศูนย์เบิ้ลนะคะ ดาวปก ดาวปกจะมีเบิ้ลไหมทุกคนเพราะว่าวันนี้ หุ้นมันเบิ้ลเนาะ หุ้นมันเบิ้ลมันหามแต่ดาวปกไม่ค่อยไม่ค่อยเบิ้ลนะคะนานๆจะเบิ้ลทีก็ลองสี่แปดดูนะคะทุกคน แอดก็ไม่ค่อยเก่งหุ้นนะคะไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งหุ้น ลองเอาไปเอาตัวปงตัวเปิดอะไรไปลองจิ้มดูค่ะใครที่ชอบนะคะส่วนมากจะฟุกเข้ามากกว่านะคะ อันนี้แอดทำให้ดูนะคะเผื่อ เอฟ ซี บางท่านอยากเห็นนะคะอันนี้คือตัวที่แอดไปนะคะแอดเอามาบอกเฉยๆเด้อตัวที่แอดไปถ้าชอบด้วยก็จัดนะคะ สำหรับสองดาวนี้แอดชอบเล่นค่ะ ชอบมากๆเลยคือดาววีนะคะแต่ว่าช่วงนี้ดาววีไม่ค่อยน่ารักนะคะ ตัวตัววิ่งลูดไม่ค่อยเข้าค่ะมีแต่เบิ้ลช่วยชีวิตนะคะก็เลยรอดตายไป เมื่อคืนนี้ก็ ได้เท่าทุนนะคะโอ้เมื่อคืนนี้กาชาติน่ารักเว้ย ลาวกาชาติ แล้วก็ลัดวีนะคะแอดติดใจแอดจะไปเล่นอีกวันนี้ เพราะแอดไม่ค่อยได้เล่นพวกนี้นานแล้วนะคะลาวกาชาตินี่ไม่แตะเลยนะคะตายบ่อยนะคะมีโอ้ไม่ไม่ได้แตะมานานมากนะคะลาวกาชาติ ดับสนิทเลยค่ะ แล้วก็อีอีโจรสตาร์น่ะโอ้ ดวงไม่ถูกกันค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีสวัสดีค่ะ